อันนี้เป็น เจ๊นกเจ้าดังใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ดังอยู่ว่าจัน ดังไฟว่าจันโอ้ยเว้าอีสานได้ในคนบ้านเฮาตัวนี้บาดได้ว่า มี FC เพิ่นว่าเพิ่นขอมาเนาะเพิ่นว่า อันอยากถามเจ๊นกว่าอัน โสดบ่ว่าจัน ฟังเอาฮะ โสดโอ้ยบ่ได้ยินเอาดังๆแน่ว่าจัน จะขึ้นเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเห็นว่าโสด ฮะ โสดว่าจันเด้อพี่น้อง โอ้ลูกค้าแน่นจริงๆครับผมลูกค้าแน่นจริงๆครับผมลูกค้าแน่นจริงๆครับผม อันนี้ร้านทุเรียนเจ้าดังเนาะครับเนาะนะครับร้านทุเรียนเจ้าดัง ยังตั้งร้านไม่เสร็จ ครับผม ที่เช่าขายลาบมาขายบักทุเรียนนะครับลูกเต็มที่เนาะนี่เจ๊นกเพิ่นบอกแล้วเรื่องเอามาโสดว่าซั่น ครับอ้าวแล้วมีใครเนาะยืนอยู่ข้างหลังเจ๊นกนั่นน่ะพี่สาวบอก
พี่ปุ๋ยไงพี่ปุ๋ย
พี่
โรตีอ่ะ
พี่ปุ๋ยโรตีโอ้ทำไมเหมือนดาราจังเลยเนี่ยโอ้โหเหมือนพี่กับน้องเลยสวยด้วยกันเลยเอาทำไมไม่ปอกทุเรียนจะได้ดังด้วย โอ้ยคนงามๆก็ว่าอีสานเปลี่ยนวันนี้ป้าโทษเอาข้าวเหนียวมาบายลาบซีนเด้อวันนี้โอ้ยสุดยอดเลยครับอันนี้พี่ปุ๋ยนะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับจำหน่ายเบียร์ครับสวัสดีครับ สำนี่แหละนะน้องลาเด้อรอบหน้าเดี๋ยวจำลอยมาถ่ายใหม่เด้อลูกค้าเขาเตรียมร้านแล้วโอ้ ขอโทษหลายๆครับผม